ทำเพื่ออะไร ก็คลิปนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ กราบขอขอบคุณคนติดตามทั้งหนึ่งร้อยคนด้วยนะฮะขอบคุณคนติดตามทั้งหนึ่งร้อยคนด้วยนะ ซึ่ง อะไรวะ ก็ช่างมันเถอะ เรื่องถามว่าผมดีใจไหมก็ดีใจนะฮะก็ พอเพิ่งมาคุยกับท่านผู้ชมเป็นครั้งแรกด้วยแหละใช่ ก็ จะพูดอะไรดี นะฮะ ไม่ได้เตรียมบทไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยดิเปิดมาคือก็เปิดมาคุยกับคนดูเลย นะ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งแล้วกันนะขอกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็ ขอบคุณที่ติดตามฮะ แค่นี้นะฮะ อ่ะ แค่นี้ เอาละคนดู เจอกันฮะ